ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นข่าวเช้าข่าวแรกของวันนี้ครับผมขอพาทุกคนมาชี้ความเคลื่อนไหวของเจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วแนวรุกดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยที่อยู่ในช่วงเวลาแห่งการฝึกซ้อมในแผ่นดินยุโรปครับหลังเจ้าตัวย้ายจากสโมสรชลบุรี FC ในรูปแบบของการยืมตัวไปอยู่กับสโมสรทางด้านอูนิโอนอดิเบทีมในลีกระดับดิวิชั่น 4 ของประเทศสเปนตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาล 2021 ที่ผ่านมาเลยครับโดยล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับก็ได้รับรายงานมาว่าด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วตลอดระยะเวลา 1-2 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ที่ไทยลีกและในลีกสเปนครับซึ่งเจ้าตัวก็ยิงประตูไปแล้วอีกด้วยในลีกสเปนเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับก็ทำให้มีทีมจากเจลีกทูของประเทศญี่ปุ่นทีมหนึ่งกำลังให้ความสนใจในตัวของมิดฟิลด์ตัวรุกวัย 20 ปีรายนี้ครับโดยหวังที่จะยืมตัวต่อจากทางด้านสโมสรอเดเบ้ที่เจ้าตัวจะหมดสัญญาการยืมตัวในช่วงจบซีซั่น 2021 ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็มีรายงานว่าทางด้านสโมสรอดิเบ้ครับคุณผู้ชมครับก็หวังจะทำสัญญาการยืมตัวของทางด้านเจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วต่อไปเช่นกันในฤดูกาลหน้าซึ่งต้องดูกันต่อไปครับว่าทางด้านชลบุรี FC ที่เป็นต้นสังกัดที่แท้จริงของเจ้าหนึ่งจะตัดสินใจอย่างไรกับเส้นทางมิดฟิลด์ตัวรุกอนาคตไกลรายนี้แหละครับสำหรับทางด้านเจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับขอให้ทางด้านอเดบาโย่ กาเด้โบหายไวๆเช่นกันครับเมื่อหลังจากเมื่อวานครับมีรายงานว่าพบผู้ช่วยโค้ชชาวไนจีเรียที่จังหวัดสุพรรณบุรี FC ยืนยันครับว่าติดโควิดสายพันธุ์โอไมครอนทำให้เกิดความกังวลกับสถานการณ์ของสโมสรสุพรรณบุรี FC ครับเนื่องจากทีมดังจากศึกไทยลีก1มีเฮดโค้ชเป็นชาวไนจีเรียวัย 47 ปีนั่นก็คือทางด้านอเดบาโย่ กาเด้โบซึ่งอยู่ในช่วงเตรียมทีมเพื่อสู้ศึกในเลกที่ 2 แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนออกมาว่ากุนซือของทัพช้างศึกยุทธหัตถีติดโควิดหรือไม่แหละครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดเมื่อวันนี้ครับมีรายงานว่าทางด้านอเดบาโย่ กาเด้โบก็ได้ติดโควิดเป็นเชียบเลยครับโดยเป็นการรับเชื้อจากโค้ชผู้รักษาประตูเพื่อนร่วมชาติทำให้นายใหญ่ชาวไนจีเรียจะหมดสิทธิ์คุมทีมสุพรรณบุรี FC ข้างสนามในแมตช์ประเดิมเลกที่ 2 สุดสัปดาห์นี้ทันทีแหละครับและอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับก็มีโอกาสสูงที่เกมระหว่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่จะเปิดบ้านที่สนามสมโภชเชียงใหม่700 ปีครับที่จะพบกับสุพรรณบุรี FC ในวันเสาร์ที่ 8 มกราคมนี้ครับอาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัยของทั้ง2ทีมแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ประเด็นของทีมชาติไทยกันหน่อยอย่างกุนซือทีมชาติไทยอย่างมาโน่ โพลกิ้งครับได้ออกมาเปิดใจช็อตปะทะคารมกับทางด้านเกว ง๊อคไฮจากจังหวะที่เตะบอลอัดใส่สุภโชคในเกมซูซูกิครับ 2020 รอบรองชนะเลิศเลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งเฮดโค้ชของทีมชาติไทยครับก็ได้ออกมาเล่าที่มาของจังหวะปะทะคารมกับทางด้านเกลฮอกไฮกองหลังทีมชาติเวียดนามระหว่างเกม AFF Suzuki Cup 2020 รอบรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาเลยครับอย่างไรก็ตามครับเหตุการณ์นั้นครับทางด้านเกลฮอกไฮครับเตะบอลอัดใส่สุภโชคสารชาติที่เสียหลักล้มลงไปแล้วครับบริเวณริมเส้นข้างสนามทำให้ทางด้านมาโน่ โพลกิ้งกุนซือของทางด้านช้างศึกและสตาฟโค้ชที่ยืนอยู่ตรงนั้นแสดงความไม่พอใจทันทีครับก่อนที่ทั้งสองจะปะทะคารมและมองหน้ากันโดยเฉพาะจังหวะนั้นครับทางด้านเกลฮอกไฮที่จ้องหน้ามาโน่ โพลกิ้งแบบไม่ละสายตาครับจากนั้นผู้ตัดสินและนักเตะทั้งสองทีมก็ต้องมาแยกทั้งคู่ออกจากกันแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับมีโอกาสเปิดใจถึงเหตุการณ์ดังกล่าวผ่านรายการเกาะสนามข่าวเช้าครับโดยเล่าถึงช็อตที่ปะทะคารมกับทางด้านเกลฮอกไฮซึ่งเจ้าตัวครับออกมายอมรับว่าอดีตกัปตันทีมชาติเวียดนามเป็นนักเตะที่ดีแต่อาจเป็นเพราะจังหวะในเกมเท่านั้นแหละครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับก็ได้ออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าจังหวะนั้นผมพูดว่านี่คุณทำอะไรเนี่ยคุณทำแบบนี้กับผู้เล่นของผมไม่ได้แต่ที่ผมพูดในเกมก็คงพูดในรายการนี้ไม่ได้เช่นกันครับและทั้งนี้ครับผมรู้จักเกลฮอกไฮเป็นอย่างดีเพราะเคยทำงานที่ในวีลีกขอเป็นกัปตันทีมชาติเวียดนามมีความเป็นผู้นำที่ดีและต่อสู้ทำเพื่อทีมเสมอแต่ที่เขาแสดงออกมาอาจเป็นเพราะอารมณ์ในเกมเลยครับโดยสำหรับทางด้านเกลฮอกไฮครับเพิ่งถูกทางด้านปาร์คอังซอกุนซือของทีมครับปลดออกจากตำแหน่งกัปตันทีมชาติเวียดนามหลังจบศึกทางด้าน AFF Suzuki Cup 2020 ที่ผ่านมาอีกด้วยเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่สมุทรปราการซิตี้อย่างนักเตะทางด้านศรายุทธกันหน่อยครับกระตุ้นสมุทรปราการซิตี้ครับขอให้คว้าชัยต่อหน้าแฟนบอลประเดิมเลกที่ 2 ให้ได้เท่านั้นแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านความเคลื่อนไหวก่อนเกมรีโวไทยลีก 2021 ครับนัดที่ 16 ระหว่างทัพเคียวสมุทรสมุทรปราการซิตี้จะเปิดบ้านพบกับทางด้านพญาไก่ชนหนองบัวพิชญซีทางด้านศรายุทธ สมพิมพ์ครับแนวรับคนสำคัญก็ได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันเลยครับว่าเกมกับหนองบัวในวันเสาร์นี้มีความหมายกับพวกเรามากๆเราต้องการเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้ครับเพื่อเรียกความมั่นใจและทำอันดับให้ดีขึ้นในช่วงปิดเลกแรกครับพวกเรามุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมกันอย่างหนักเพื่อจะทำผลงานให้ดีขึ้นในช่วงเลกที่ 2 เลยครับโดยอีกทั้งครับฝากถึงแฟนบอลของเคียวสมุทรทุกคนเลยครับว่ารู้สึกดีใจมากที่จะได้กลับมาเจอแฟนบอลอีกครั้งขอเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาดูในเกมในสนามผมอยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์พวกเราในสนามเยอะๆเราหวังว่าจะทำผลงานให้ดีสุดและจะเก็บ3แต้มต้อนรับการกลับมาอีกครั้งให้ได้เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทัพเคียวสมุทรครับก็จะเปิดบ้านพบกับหนองบัวพิชญซีของโค้ชวังในวันเสาร์ที่ 8 มกราคมนี้ครับคิกออฟเวลา 18 นาฬิกาตรงที่สนามสมุทรปราการสเตเดียมเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับก่อนที่จะไปปิดประเด็นสุดท้ายครับทางด้านฉลามชลชลบุรี FC ก็กังวลเหมือนกันแหละครับเมื่อต้องรอดูสถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดชลบุรีซะก่อนแต่ก็ยังไม่มีการประกาศใดๆทั้งสิ้นเลยครับโดยสืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดระลอกที่ 4 ซึ่งเป็นที่คาดการณ์กันว่าครับหลายจังหวัดจะเริ่มทำการล็อกดาวน์บ้างแล้วในเดือนมกราคมนี้ครับและทั้งนี้ครับทีมงานฟุตบอลสยามรายวันต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้สอบถามไปยังคุณศศิสิงห์โตทองผู้จัดการทีมของทางด้านฉลามชลชลบุรี FC ถึงสถานการณ์ในจังหวัดชลบุรีนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับผู้จัดการทีมของทางด้านฉลามชลอย่างคุณศศิสิงห์โตทองครับก็ได้ออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าถึงตอนนี้จังหวัดชลบุรียังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการของทางด้านสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีเกี่ยวกับการปิดจังหวัดหลังจากที่มีข่าวว่า4จังหวัดทางภาคตะวันออกทั้งทางด้านจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีเริ่มมีการมาตรการที่เข้มงวดกับการเดินทางเข้าออกซึ่งยังสามารถเดินทางเข้าออกได้อยู่ครับแต่จะมีการตรวจเข้มข้นซึ่งเราเองก็กำลังติดตามสถานการณ์อยู่ด้วยเหมือนกันแหละครับและสำหรับโปรแกรมของทางด้านลีกที่ 2 ในไทยลีก 2021 ของชลบุรี FC ที่จะพบกับเมืองทองยูไนเต็ดที่สนามชลบุรีสเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ 9 มกราคมนี้ครับเวลา 19 นาฬิกาตรงครับต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่ทางด้านสมาคมลูกหนังแห่งประเทศไทยครับได้ออกมายืนยันครับว่ารอทางด้านวาด้าปลดแบนประเทศไทยเมื่อไหร่เตรียมจัดบอลถ้วยคิงคัพ 2022 อย่างแน่นอนเลยครับหลังจัดครั้งสุดท้ายเมื่อ 3 ปีที่แล้วและได้ออกมายอมรับเช่นกันเลยครับว่าได้วางแผนโปรแกรมของทีมชาติตลอดปี 2022 ไว้หมดแล้วครับซึ่งรายการคิงคัพ 2022 เล็งจัดในช่วงเดือนกันยายนนี้เลยครับและมั่นใจว่าจัดได้เพราะไทยแก้กฎหมายสารกระตุ้นและประกาศใช้แล้วเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ทางด้านพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของทางด้านมาโน่ โพลกิ้งโดยมีทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลของทางด้าน AFF Suzuki Cup 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์ได้สำเร็จและเป็นสมัยที่ 6 ดีอีกด้วยเลยครับและจะมีโปรแกรมหลายรายการเตะตลอดทั้งปี 2022 เช่นกันเลยครับล่าสุดครับทางด้านคุณบิ๊กโจ พาทิตสุภาพงศ์ครับเลขาธิการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวครับถึงแผนงานของทีมชาติไทยว่าตอนนี้ครับสมาคมได้วางแผนให้กับทีมชาติไทยทุกชุดทั้งชุดใหญ่ชุดU23 และชุดฟุตบอลหญิงครับที่จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์โดยได้ติดต่อทีมมาแล้วครับแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่ามาตรการของราชการที่จะใช้กับชาวต่างชาติในการเดินทางเข้าประเทศไทยจะเป็นระบบไหนและก่อนหน้านี้ครับก็เป็นระบบแบบทางด้านเทสโก้เลยครับและอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับกรณีที่ประเทศไทยติดโทษแบนจากองค์กรต่อต้านสารต้องห้ามโลกครับหรือทางด้านวาด้านั้นครับตามโปรแกรมฟีฟ่าเดย์แล้วครับเป็นเกมอุ่นเครื่องสามารถจัดได้ซึ่งทางสมาคมเองได้มีแผนในการจัดฟุตบอลพระราชทานคิงคัพอีกครั้งในปีนี้ครับแต่ก็ต้องรอให้วาด้ายกเลิกโทษแบนก่อนครับเนื่องจากเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติและต้องการจัดให้สมเกียรติคาดว่าในเดือนกันยายนนี้ครับน่าจะดำเนินการได้เนื่องจากประเทศไทยได้แก้กฎหมายสารกระตุ้นและประกาศใช้แล้วเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ